นี่สินะ ที่มาของคำว่าลูกไม่รักดี เออช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไอ้ลูกเวน เดี๋ยว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
นี่คือวิธีการฆ่าแบบ สองร้อย ไอ คิว ก่อนอื่นแกล้งทำเป็น warp พอใกล้เสร็จให้ flicker เข้าพุ่ม ตอนนี้ลาวิลคงคิดว่าเรากลับบ้านไปแล้ว <laughs> เป็นไปตามที่คิดไว้ เมื่อป่าเห็นบูสำคัญกว่าชีวิตเพื่อน เฮ้ยบูกูเอามานี่ ไอ้ซาดกูตาย ไอ้ไอ้ไอ้เอนโซมึงเห็นบูดีกว่ากูอีกเหรอไอ้สัสเมื่อทีมของคุณมีไส้ศึกอยู่ภายในทีม กูว่าพวกมึงเลือดน้อยเกินไปแล้วนะถอยกันดีกว่าเดี๋ยวก็ตายหรอก เฮ้ยไอ้เฮียทูเลนมา เอาเฮียโทษว่ะไม่ตั้งใจ เฮ้ยหนีไปทูเลนมาแล้ว กูเตือนแล้วนะ และนี่คือวิธีการฆ่าแบบห่วงโซ่อาหาร เปิดฉากมาด้วยการวาง skill หนึ่งแบบหล่อเท่ต่อจากนั้นให้รีบเดินไปแอบที่พุ่มไม้รอจังหวะใครสักคนหลงทางเดินมา นั่นไอ้แวนชะตามึงขาดแล้วแหละ เสร็จฉันละ ไม่คิดเลยว่าจะมีไอ้โง่หลงกลง่ายๆแบบนี้ ฮ่าฮ่า กินนิ่ม ให้แพนด้ามาแวว รู้จักแก๊กเปล่าฮุกง่ายเหมือนปอกกล้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้เพราะข้าคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า